เดี๋ยวให้ดูรูปนะ
หายอ่ะ
นี่นะครับนี่ก่อนดูนะ
อือฮึ
นี่นะครับ มันจะแฟบเลยนะเห็นไหมครับ
โอ้ คุณหมอขออีกไหมคะ
นี่
อือฮะ
นี่เป็นเหลี่ยมเหลี่ยมมันก็แฟบเลย
โอ้ใช่
อืม
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวก็จะบวมขึ้นนะครับ
ค่ะ
ขอบขอบอันนี้ก็บวมอย่าชาเนาะอันนี้นะ
อือฮึ
อืมครับ
แล้วอันอันอันนี้มันคือบวมใช่ไหมคะไอ้ตรงเนี้ยอืม
ใช่ครับใช่ครับขอบขอบที่คนจะสงสัยครับมันคือครับมันบวมครับผมมันบวมมันเป็นขอบที่ระหว่างต่อกล้ามเนื้อที่เราไปเลยกว่านี้ไม่ได้นะครับจะชนกล้ามเนื้อ
ค่ะโอเค อีกนานไหมคะกว่ามันจะหายบวม
ก็จริง
คือแบบคือแบบบวมแบบทำ หมายถึงว่ายุบมาค่ะ
ๆอืมสองสามวันก็หายเหตุหายนะครับอืมแต่ว่ากว่าจะกระชับนี่ก็ใช้เวลานะครับจะใช้เวลาหนึ่ง
ยุบแบบ อ๋อ โอเค ค่ะ
อืม
เป็นเดือนเลยใช่ไหมคะ
บวม ส่วนใหญ่กระชับเข้าก็เกือบเดือนครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
เพราะว่าช่วงแรกเวลาหายมันจะนุ่มๆเนาะมันบวมๆเนาะสักพักหนึ่งประมาณสองอาทิตย์มันจะเริ่มแข็งๆเป็นก้อนๆก้อนๆแข็งๆอ่ายังไม่ต้องนวดอะไรก็ได้ครับผมใส่ที่รัดก็พอ
อือฮึ เราต้องนวดไหมคะ อือฮึ
อืมแล้วก็
โอเค
หนึ่งเดือนมันจะแข็งเต็มที่ครับหลังจากนั้นมันจะค่อยๆนุ่มพอนุ่มปุ๊บหนังมันจะหดเข้าครับ
อือฮึ
มันเป็นตามกระบวนการของแผลเป็นปกติครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่ป้อมเนาะวันนี้พี่ป้อมมาทำอะไรคะ
ดีค่ะ มาดูดเหนียงค่ะ
มาดูดเหนียงเนาะบินจากอังกฤษแล้วก็ถึงแล้วก็ใส่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้พักผ่อนไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
บินมาถึงวันที่ยี่สิบสี่เนาะ
อือฮึ
ยี่สิบหกก็ทำสวยเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้ววันที่หนึ่งก็จะไปเที่ยวต่อ
ถูกต้องค่ะ
โอเคแสดงว่า
สวยก่อนเที่ยว
แสดงว่าเอ่อเตรียมเตรียมตัวร่างกายมาเรียบร้อยโดยโดยโดยแบบไม่ลังเลแล้ว
ไม่ค่ะ
คือความสวยต้องที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันตอนหลังดูดนะคะแต่ว่าว่าความตื่นเต้นกับความประทับใจของพี่ป้อมจะประมาณไหนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะนี่ค่ะ
เจอกันค่ะ
ตัวนี้คือความหนาของชั้นไขมันคนไข้นะครับผมที่เราจะดูดเหนียงออกนะครับผมแล้วก็จะมีความหย่อนยานของ
อือฮึ อือฮึ
ของผิวหนังซึ่งก็จะช่วยในคราวเดียวกันนะครับผม
ค่ะ
พี่ป้อมลองก้มหน้าลงนิดนึงครับ โอเคก็จะไม่มีชั้นแล้ว
ย้อยออกมาแต่เหนียงนี่ไม่มีนะ
หนึ่งสองค่ะ
หลังจากดูดเหนียงไปกรอบหน้าคนไข้ก็จะชัดขึ้นนะครับนะครับแล้วก็ผิวหนังก็จะบางลงเลยนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ไม่มีไขมันอยู่ข้างใต้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองค่ะ เป็นยังไงบ้างครับพี่ป้อมหลังจากดูดเหนียงเนาะ
เสร็จแล้วค่ะยุบลงไปทันทีที่เห็นเลยค่ะเหมือนที่เห็นเลยยุบไปเลย
เออ เจ็บอย่างที่คิดไหมเอ่ย
ไม่ค่ะเจ็บแค่ยาชาเฉยๆอือฮึชิลมาก
ค่ะสบายมากเนาะ ชิลมากใช่ไหม
ค่ะ
เออเออลืมถามว่าพี่ป้อมมาจากประเทศอะไรนะคะ
อังกฤษค่ะ
มาจากอังกฤษเนาะบินบินตรงสู่ความสวย
อือฮึ ใช่
สู่สู่ราชอาณาจักรไทยสู่ความสวยเนาะ
ใช่ กะว่าทำโดยเฉพาะเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนที่นัดตรวจอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ